ลองก้มดูนาฬิกาบนข้อมือ หรือว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลาก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ย ทั้งหมดบอกเวลาตรงกันเป๊ะเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราทุกคนถึงเชื่อในเวลาเดียวกันไปดูกันวันนี้ เราจะย้อนรอยการเดินทางที่น่าทึ่งมากๆ ของสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่า นาฬิกา แล้วก็จะค้นพบครับว่า มันไม่ได้แค่บอกเวลา แต่มันได้สร้างโลกที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย
นี่แหละครับคือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย เพราะว่าไอเดียเรื่องเวลาที่ทุกคนใช้ร่วมกันได้เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แต่เป็นระบบที่มนุษย์เราเนี่ยแหละสร้างขึ้นมา ซึ่งภาพนี้ก็บอกใบ้ทุกอย่างไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโลก รถไฟแล้วก็นาฬิกาสามสิ่งนี้แหละครับที่เชื่อมโยงกันจนเกิดเป็นเวลามาตรฐานขึ้นมา ซึ่งเรื่องราวกว่าที่มันจะมาเป็นแบบนี้ได้ บอกเลยว่าน่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ คือก่อนที่จะมีนาฬิกานะครับ โลกของเราเป็นเหมือนภาพทางด้านซ้ายเลย แต่ละเมืองแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมีเวลาเป็นของตัวเอง ที่เรียกว่าเวลาสุริยะท้องถิ่น ซึ่งก็จะอิงตามตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์อยู่สูงสุดบนท้องฟ้า ลองนึกภาพตามนะครับว่ามีนาฬิกาหลาย ๆ เรือนที่บอกเวลาไม่ตรงกันเลยสักเรือน นั่นแหละครับ โลกในอดีต แต่ปัจจุบันเราอยู่ในโลกแบบภาพทางขวา ที่ทุกอย่างถูกควบคุมด้วยเวลามาตรฐาน ที่เป๊ะเป็นระเบียบคาดเดาได้หมด และเราเปลี่ยนจากความวุ่นวายมาสู่ความเป็นระเบียบแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ ไปหาคำตอบกันครับ ลองจินตนาการถึงโลกที่ไม่มีเสียงติ๊กตอกของนาฬิกาเลยนะครับ ชีวิตตอนนั้นมันจะเป็นยังไง ในยุคนั้นน่ะ ชีวิตของผู้คนผูกติดอยู่กับจังหวะของธรรมชาติจริง ๆ เลยครับ พระอาทิตย์ขึ้นก็คือสัญญาณของการเริ่มวันใหม่ พระอาทิตย์ตกก็คือเวลาพักผ่อน เวลาไม่ได้ถูกแบ่งเป็นชั่วโมงหรือนาทีเป๊ะๆ แต่จะถูกรับรู้ผ่านโลกรอบตัวเรานี่แหละ
โอ้โห ข้อความนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยครับ ที่แสดงให้เห็นว่าเวลายุคนั้น มันเป็นเรื่องส่วนตัว แล้วก็อิงกับประสบการณ์ร่วมกันมากแค่ไหน คุณเปาโลโรเซลไลเขาไม่ได้บอกนะคะว่าแผ่นดินไหวมันนานกี่นาที แต่เขาเทียบกับเวลาที่ใช้ในการสวดมนต์ Pater Noster กับ Ave Maria ซึ่งเป็นบทสวดสำคัญในศาสนาคริสต์ที่ทุกคนรู้จักกันดี นี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากๆเลยว่า เวลาไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความเชื่อของผู้คนในยุคนั้น
นอกจากการสวดมนต์แล้วก็ยังมีวิธีอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยครับ อย่างที่เราเห็นกันเนี่ย มีทั้งการใช้นาฬิกาเทียนที่ใช้การเผาไหม้ของเทียนเพื่อบอกเวลา หรือนาฬิกาทรายที่ใช้การไหลของทราย แต่ถึงแม้ว่าอุปกรณ์พวกนี้จะดูฉลาดมากๆในยุคของมันนะครับ แต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่เยอะเลย อย่างนาฬิกาแดดเนี่ย วันไหนไม่มีแดดก็จบเลย ใช้ไม่ได้ ส่วนนาฬิกาน้ำก็อาจจะแข็งตัวได้ในฤดูหนาว มนุษย์เราก็เลยต้องการอะไรที่มันแม่นยำแล้วก็เชื่อถือได้มากกว่านี้
และแล้วการปฏิวัติก็เริ่มต้นขึ้นครับ ในสถานที่ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือในอารามของเหล่านักบวชนี่เอง ซึ่งในยุคกลางเนี่ย อารามไม่ได้เป็นแค่สถานที่ทางศาสนานะครับ แต่ยังเป็นเหมือนศูนย์กลางของความรู้และเทคโนโลยีอีกด้วย
ความต้องการความเป็นระเบียบวินัยที่เข้มงวดมากๆ ในการสวดวนให้ตรงเวลาเป๊ะๆเนี่ยแหละครับ ที่ผลักดันให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล ว่าแต่นาฬิกากลไกเรือนแรกมีหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันครับ
ลองสังเกตความซับซ้อนของฟันเฟืองแล้วก็ทุ่งถ่วงในภาพนี้ดูสิครับ นี่คือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนั้นเลย วัตถุประสงค์หลักของมันเนี่ยไม่ใช่เพื่อบอกเวลาให้คนทั่วไปรู้ แต่เพื่อคอยส่งสัญญาณเรียกให้นักบวชมาสวดมนต์ให้ตรงเวลาอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่มนุษย์พยายามจะควบคุมเวลา แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นวิวัฒนาการของนาฬิกาได้ชัดเจนมากเลยครับ เริ่มจากปีคศ 807 ที่นาฬิกายังเป็นของขวัญล้ำค่าสำหรับจักรพรรดิอยู่เลย จากนั้นในช่วงปี 1230 มันก็กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในอาราม จนกระทั่งในศตวรรษที่ 14 เทคโนโลยีนี้ก็ได้ก้าวออกจากกำแพงวัดไปสู่จัตุรัสกลางเมือง แล้วก็กลายเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
พอเจ้านาฬิกามันย้ายจากอารามมาอยู่ที่จัตุรัสกลางเมืองเนี่ย มันไม่ใช่แค่การย้ายที่ตั้งของเทคโนโลยีธรรมดานะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านทางอำนาจด้วย จากอำนาจของโบสถ์มาสู่อำนาจของเมือง โดยมีนาฬิกาเป็นศูนย์กลางเลย แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนยังไงบ้าง
ภาพหอนาฬิกาที่เมืองลูเซิร์นที่สร้างขึ้นในปี 1408 เนี่ย เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบการที่เมืองต่างๆ ในยุคนั้น แข่งกันสร้างหอนาฬิกาที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยที่สุด มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ประเทศต่างๆ ในปัจจุบัน แข่งกันสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกเลย หอนาฬิกาจึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องบอกเวลาครับ แต่มันเป็นแลนด์มาร์ค เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและเกียรติภูมิของเมืองนั้นๆ ด้วย
นาฬิกาสาธารณะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญมากๆ ในการจัดระเบียบสังคมเลยครับ มันถูกใช้เพื่อควบคุมเวลาเปิดปิดตลาด กำหนดชั่วโมงการทำงานของช่างฝีมือ แล้วก็ประกาศกิจกรรมสำคัญต่างๆ ของเมือง คือพูดง่ายๆว่า นาฬิกากลายเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการที่ทำให้ทุกคนในเมืองเคลื่อนไหวไปในจังหวะเดียวกัน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ปฏิวัติวงการมากๆ ในยุคนั้น
ทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัวดีนะครับ จนกระทั่งการปฏิวัติอุตสาหกรรม ได้นำมาซึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่เคลื่อนที่ได้เร็วกว่าที่เคยมีมา นั่นก็คือ รถไฟ และการมาถึงของมันนี่แหละครับ ได้ทำให้ระบบเวลาท้องถิ่น ที่เคยใช้งานได้ดี กลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย แล้วปัญหานั้นมันร้ายแรงแค่ไหนกันหรอครับ 71 ครับ นี่คือจำนวนเวลามาตรฐานของการรถไฟที่เป็นทางการ ซึ่งมีอยู่ในอเมริกาแค่ประเทศเดียว ในปี 1873 ลองนึกภาพตามดูนะครับว่า สถานีรถไฟแต่ละแห่งใช้เวลาของตัวเอง การจัดตารางรถไฟให้เดินทางข้ามเมือง กลายเป็นเรื่องที่สับสนวุ่นวายสุดๆ และที่เลวร้ายที่สุดคือ มันนำไปสู่อุบัติเหตุรถไฟชนกันที่น่าเศร้าอย่างที่เราเห็นในภาพเลย นี่คือวิกฤตการณ์ที่ต้องการทางออกอย่างเร่งด่วนที่สุด
ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในอเมริกานะครับ ที่ Great Britain ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการรถไฟเลย ก็เผชิญกับความโกลาหลแบบเดียวกัน จนกระทั่งในเดือนธันวาคมปี 1847 องค์กรที่ชื่อว่า Railway Clearing House ได้ทำการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์เลยครับ โดยนำเวลามาตรฐาน Greenwich หรือ GMT มาใช้กับเครือข่ายรถไฟทั่วประเทศ นี่คือจุดเริ่มต้นของการใช้เวลามาตรฐานในระดับประเทศ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ย มันบังคับให้มนุษย์ต้องสร้างระบบที่เป็นมาตรฐานเดียวกันขึ้นมา จากปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถไฟนี่แหละครับทำให้เกิดแนวคิดในการนำทางแก้ปัญหาแบบที่อังกฤษใช้ มาปรับใช้กับทั้งโลกเลย และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ในการสร้างระบบเวลาที่เป็นสากล และการแสวงหาความแม่นยำสูงสุดของการวัดเวลา แนวคิดของวิศวกรแซนฟอร์ด เฟลมมิงเนี่ยมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ อย่างที่เราเห็นในภาพ โลกถูกแบ่งออกเป็น 24 ส่วน เหมือนเราหั่นส้มออกเป็นชิ้น ๆ เลย แต่ละส่วนมีเวลาต่างกัน 1 ชั่วโมงพอดีเป๊ะ แนวคิดนี้ได้เปลี่ยนโลกที่เคยสับสนวุ่นวาย ให้กลายเป็นโลกที่มีระเบียบแล้วก็เชื่อมต่อถึงกัน ได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ นี่คือรากฐานของระบบเขตเวลาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ แต่การเดินทางของเรายังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ จากการมองดูดวงอาทิตย์ สู่กลไกฟันเฟือง แล้วก็มาถึงยุคปัจจุบันที่เราไม่ได้วัดเวลาจากสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไปแล้ว แต่เราวัดจากสิ่งที่เล็กที่สุดในจักรวาล นั่นก็คือการสั่นของอะตอม ความแม่นยำในระดับที่น่าทึ่งขนาดนี้แหละครับ ที่ทำให้เทคโนโลยีอย่าง GPS สามารถระบุตำแหน่งของเราได้อย่างแม่นยำ หรือทำให้เราสื่อสารกันผ่านอินเทอร์เน็ตได้แบบเรียลไทม์ จากดวงอาทิตย์สู่ฟันเฟือง และจากฟันเฟืองสู่อะตอม การเดินทางของมนุษย์ในการสร้างเวลาขึ้นมาเนี่ย มันน่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า แล้วก้าวต่อไปของการวัดเวลาคืออะไร ในเมื่อเราควบคุมเวลาได้แม่นยำถึงระดับอะตอมแล้ว อนาคตข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้มองเวลาเป็นแค่ชั่วโมง นาทีหรือวินาทีอีกต่อไปก็ได้นะครับ เรื่องราวของเวลายังคงดำเนินต่อไป และมันก็คือเรื่องราวของเราทุกคนครับ